ชโลม สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันหยุดนะครับ เป็นวันยมคิปปูร์นะครับ จะมาตอบคำถามเพื่อนๆว่ามาอิสราเอลเนี่ย จะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะบอกคร่าวๆแล้วกันนะว่าอะไรสำคัญนะครับ อย่างแรกครับหม้อหุงข้าวนะครับควรนำมาเนาะใช้เป็นส่วนตัวนะครับอันนี้พื้นฐานอยู่แล้วนะครับสองก็เป็นพวก ปลั๊กไฟปลั๊กพ่วงอันนี้ควรจะเตรียมมาเหมือนกันเพื่อใช้ ส่วนตัวนะครับ ส่วนเสื้อผ้านะครับอย่างที่3นะเสื้อผ้าไม่ต้องเตรียมมาเยอะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อาจจะเตรียมมาเป็นกางเกงหลายตัวหน่อยไว้ใส่สลับกันส่วนเสื้อผ้าเนี่ย ทางที่ทำงานเนี่ยเขาจะ แจกให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มันใกล้เข้าหน้าหนาวอาจจะแนะนำให้นำเสื้อกันหนาวมาด้วยนะครับ แล้วก็อย่างถัดไปนะครับอย่างที่4รองเท้าครับสำคัญมากนะครับ แนะนำให้นำมาอย่างน้อย2คู่รองเท้าดีๆหน่อยนะเพราะว่างานก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย เดินเยอะมากวันละเป็นหมื่นหมื่นก้าวเลยฉะนั้นหาตัวที่มันแบบดีๆหน่อยที่ พื้นมันรองรับน้ำหนักรองรับการเดินได้เยอะๆหน่อย ก็จะดีมากนะครับ แล้วก็5นะครับเป็นพวกยารักษาโรคยาส่วนตัวนำมาเลยครับเยอะๆที่นี่ยาเนี่ยหาซื้อยาก ไม่ใช่ว่าไม่มีร้านนะครับ แต่ว่าการซื้อยาบางอย่างเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ใบสั่งแพทย์นะครับ ฉะนั้นอะไรที่เป็นยาส่วนตัวรักษา โรค ต่างๆเนี่ยนำมาก่อนนะครับ ง่ายกว่านะครับ ตุนมาไว้เลยนะครับ แล้วก็ อย่างที่6อย่างถัดไปนะครับ พวก ของใช้ส่วนตัวต่างๆแฟบสบู่ยาสีฟัน หรืออะไรพวกเนี้ยนะครับ ไม่ต้องนำมาเยอะครับนำมานิดหน่อยก็พอ เพราะว่าที่นี่มีขายแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงด้วย ยิ่งเราอยู่ในซูเปอร์อยู่แล้วสบายครับ ของลดราคาประจำ นะครับ อย่างถัดไปนะครับ อย่างที่ 7 ที่ควรจะนำมาคือเป็นพวก อาหารส่วนตัวที่เราชอบอะเนาะ พวกอาหารพวกเครื่องปรุงอะไรเงี้ยอาจจะนำมา เพิ่มเติมสักนิดหน่อย ส่วนข้าวเนี่ยไม่ต้องนำมาเยอะที่ช็อปมีขายนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียน้ำหนักกระเป๋าเยอะนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่จะแนะนำก็คือสำคัญที่สุดเนาะอย่างที่ 8 ก็เตรียมร่างกายเตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะว่าถ้ามาทำงานที่เนี่ย คุณอย่าหวังว่าจะมาแล้วสุขสบายอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้ยากนะเขาจะใช้งานเราเต็มที่อยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำให้เตรียม ร่างกายให้พร้อมนะครับ แล้วก็เตรียมใจให้พร้อม เพราะว่าถ้า ใจไม่สู้เนี่ย แย่เลยนะครับ มาที่นี่อาจจะทำงานหนักสักประมาณ ในช่วงเดือนแรก แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะปรับตัวได้นะครับ สักอาทิตย์แรกเนี่ยจะหนักมากนะครับ มันร่างกายมันยังไม่ได้ปรับตัวเนาะก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม